พ่อนี่มันขยะนี่นาเต็มไปหมดเลย
แล้วใครมาทิ้งเนี่ย
มีหลอดไฟด้วย
เฮ้ย ไปเด็กๆสนุกแน่นอนเลยมาเลย ไปแล้วครับรถขยะเรา เดี๋ยวปรับเงินเดือนเลย ดูพี่ปลื้มมุดเข้าไปดิเทออกมาที่
โอ้ยร้อนจังเลย ไปซื้อน้ำมากินดีกว่า อุ๊ยอิ่มแล้ว ถังขยะแถวนี้ไม่มีเลยทิ้งตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวก็คงมีคนมาเก็บละมั้ง
พ่อวันนี้อากาศดีจริง
ดีอะไรร้อน เดินไปไหนเนี่ย
เดินไปสำรวจแผน
เดินไปสำรวจแผนสำรวจรอบๆบ้านเหรอ ไม่มีอะไรล็อกแผนเราอ่ะช่วงเนี้ยไม่ได้ก่อสร้างอะไรเลย
อะไรอะเต็มไปหมดเลย
อ้าว อะไรเนี่ย
พ่อนี่มันขยะนี่นาเต็มไปหมดเลย
แล้วใครมาทิ้งเนี่ย
มีหลอดไฟด้วย
เฮ้ยปล่อยวางไว้วางไว้ อันตรายเยอะแยะเลย
แล้วก็มีกล่องนมด้วย
อุ้ยกล่องนมโฟม
ค่ะ
กระป๋องอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย เฮ้ย ใครมาทิ้งอ่ะ ถ้าจับตัวได้นะพ่อจะตีให้ก้นลายเลย
เนี่ย
ใช่ เปิมเมา
<laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ อะ งั้นตอนนี้เรามาช่วยกันเก็บขยะกันดีกว่า
ปวดชื่อตาด้วย
โอ้โหไม่ขวดเต็มเลยเนี่ยช่วยกันเก็บเร็ว
พ่อเหนื่อยแล้วอ่ะ
มือพ่อก็เต็มแล้วอ่ะ
พ่อเหนื่อยแล้วอ่ะ
มือพี่ปื้มก็เต็มหรอ
ใช่มือก็เหนื่อยลูก
นู่นอีกเยอะเลยอ่ะโหเราเก็บไม่ไหวหรอกเนาะ
ใช่แล้ว
เออทำยังไงดีนะ
พ่อมีอะไรไว้เก็บบ้าง
อ๋อ มีอะไรมาช่วยในการเก็บเหรอ
ใช่
อ๋อพ่อนึกออกอย่างนึง
อะไรครับพ่อ
ตามมาอยากรู้ตามมา ตามมาเลย อยู่หน้าบ้าน ต้องช่วยในการเก็บขยะแล้วสนุกแน่ๆพ่อบอกเลย นู่นครับ เห็นหรือยัง อะไรครับ
รถขยะ
รถขยะกล่องกระดาษแล้วก็ ถังขยะแยกแต่ละประเภทด้วยนะเด็กๆต้องสนุกกับการเก็บขยะแน่ๆเลยอย่าเพิ่งขึ้น ดูวิธีการขึ้นนะครับเอ้า
ตรงนี้
<laughs>
โอ้โหเย็นสบาย
ห้ามขึ้น
ร้อนมากเลยอ่ะเพื่อนๆร้อนมาก
ให้ดูรอบๆรถเลยครับนี่ครับตัวนี้ก็เป็นถังขยะไว้สำหรับใส่ขยะหลังจากเราเก็บขยะเสร็จ เราก็จะเอาขยะมาแยกที่ถังนี้นะครับ ไปเด็กๆสนุกแน่นอนเลยมาเลยปื้มมา เวลาถอยต้องระมัดระวังนะไม่มีกระจกหลังนะ ไปแล้วครับรถขยะเราก่อนมาก่อนโอ้ยถังขยะหลุด พี่ปื้มถังขยะหลุด โอ้ โอ้โหวิ่งแรงอ่ะถังขยะหลุดเลย <laughs> จ้าเอ๋เลยเหรอ เอ้ย รถขยะจะตกน้ำนะ ถอยหลังต้องฟังพ่อด้วยนะมองไม่เห็นข้างหลังอ่ะถอยมาถอยมา
ไปแล้ว
ถอยเลยถอยอีกถอยอีก
ไปแล้ว
จะถึงขยะแล้วครับ มาครับมาครับ
โอ้ยทำไมจะรู้จัก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พอแล้วพอแล้วช่วยกันเก็บขยะเลย
ย่อย่อย่อ
วันนี้เราเก็บขยะสนุกแน่ๆเลย
อู้ยอ
ช่วยกันครับ ใส่ถังขยะเลย
ขวดแก้วต้องระวัง
ใส่ไปเลย
ขวดแก้วต้องระวังนะเดี๋ยวแตก
ค่อยๆปล่อยนะ ใช่ขวดแก้วต้องระวังปล่อยเบาๆโอเค เยี่ยม
ขวดน้ำ
ขวดน้ำไป
ระวัง
มีหลอดไฟด้วยเหรอ
ใช่
ใครเอามาทิ้งเนี่ยอ่ะวางเบาๆหรอก
วางเบา
มีหลอดแก้วด้วยนะ
แก้วเลย
โอ้มีแก้วด้วยอย่ามาทิ้งแบบนี้นะไม่ดีเลยต้องทิ้งลงถังขยะใช่ไหมครับดีนะเรามีรถเนี่ย ถ้าเราไม่มีรถเนี่ยเราเก็บขยะเมื่อยแน่ๆเลยเนาะพี่ปื้มเนาะ
กล่อง กระดาษกล่องกระดาษ
เนาะ ครบหรือยังหมดยังตรวจความเรียบร้อย
แล้วครับ
โอเคสุดยอดพนักงานเราจะเดินทางไปที่บ้านกันเบาๆนะครับเดี๋ยวถังขยะร่วงอีกครับ ไปครับไปครับโอ้โห รถขยะไปแล้วครับอย่าชนนะครับ โหรถขยะเราไปแล้ว เทขยะออกมาดึงถังขยะลงมาเลย พ่อช่วย
โอเค
โอเค เทขยะลง พนักงานคัดแยกขยะครับ บอกคุณเพื่อนด้วยนะขยะแต่ละประเภทคืออะไร
เยอะ
โอ
ว้าว
้ ระวังขวดแตกนะ โฟมประเภทขยะอะไรครับ
เชื่อไป
ใช่โฟมคือขยะประเภททั่วไปถูกต้องครับโอเคพอเข้าใจผิดไหนโฟมอีกไหนโฟม
อยากเอากล่องกระดาษ
กล่องกระดาษประเภทอะไรครับ รีไซเคิลหย่อนเลย กล่องนมอ่ะเป็นประเภทรีไซเคิลก็จริงครับแต่ หลอดนมไม่ใช่รีไซเคิลนะเราต้องแยกหลอดนมออกหลอดนมเป็นขยะประเภทอะไร เป็นประเภททั่วไปดึงหลอดออก แล้วก็กล่องใช่ครับ
คลิปอาบน้ำครับ
ครีมอาบน้ำเป็นอะไรรีไซเคิลว่า ขวดพลาสติกใช่ครับ อะไรอีก โอ้ถ่าน โอ้ถ่านเป็นของอันตรายใช่ไหมขยะอันตราย ค่อยๆปล่อยนะ ข้าวโพด ขยะอะไร
ขยะเปียก
ขยะเปียกหรือขยะอินทรีย์ครับโอเค ผักก็เป็นขยะอินทรีย์
ผักขยะอินเชีย
เฮ้ยอะไรล่ะ <laughs> ใส่ถังผิดเหรอ
ใจดังวิท
เอาบล็อกโคลี่หยิบมาหยิบมาโอ้พนักงานคัดแยกอะไรเนี่ยใส่ถังผิดเฉยเลย เดี๋ยวปรับเงินเดือนเลย <laughs> ดูพี่เบิ้มมุดเข้าไปดิเทออกมาที่
ฟองมันก็ออกมาด้วยดิ ออกมาแล้ว
ออกมายัง
เอาแล้ว
ขวดน้ำ รีไซเคิล
แก้ว
แก้ว
เอ้า
ใส่ดิ แก้วก็รีไซเคิลเหรอครับ
นะครับ
เฮ้ยกระป๋องอะไรอะ
กระป๋องสเปรย์
กระป๋องสเปรย์ประเภทอะไรครับ
ขยะอันตราย
ขยะอันตรายต้องวางเบาๆนะ โอเค อะไรครับโอ้ย ขวดวางเบาๆวางเบาๆขวดแก้วเหรอโอ
ขวดแก้ว้
ขวดแก้วก็เป็นรีไซเคิลนะครับ ถุงพลาสติกเป็น ขยะทั่วไประวังขวดแก้วกระทบกันแตกนะ
ก็ไป เขาก็จะ
เอาไป โอเค กระป๋องอลูมิเนียมก็คือ ขยะรีไซเคิล
ไฟ
หลอดไฟโอ้ยอันตรายมากเลยค่อยๆวางนะ วางดีๆวางดีๆวางดีๆ วางเอียงๆหน่อยโอเค อะไรครับ
ขยะดีเจก็เต็มแล้ว
โอ้ขยะรีไซเคิลเต็มถังแล้ว เยอะจัดรีไซเคิล คัดแยกอะดีนะครับ เวลาเขาหลอดพลาสติกประเภทอะไร
ประเภท
ทั่วไป เราได้รู้จักประเภทถังขยะแต่ละสีเลยโอ้อันนั้นอะไรอ่ะถ่านเหรอ โอเค นี่ล่ะ จะหมดแล้วจะหมดแล้ว เฮ้ยไม่ใช่ลูกโป่งขยะทั่วไป แครอทประเภทอะไร เฮ้ยใช่เหรอ
ทิ้งหมด ทิ้งผิด
ทิ้งผิดอีกแล้ว
Oh no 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 no.
เอาแครอทอยู่อันไหนแน่ ขยะอินทรีย์หมดยัง หมดแล้วครับเย้ ก็วันนี้ก็เป็นการพาเพื่อนๆ มาเล่นรถอะไรเนี่ยรถขยะกล่องกระดาษทำจากอะไรครับ
ทำจากกล่องกระดาษ
ทำจากกล่องกระดาษแล้วก็รถบิ๊กฟุตของพี่ปื้มใช่ไหม
ใช่ครับ
สนุกมากๆเลย
อยู่ข้างใน
รถบิ๊กฟุตเขาอยู่ข้างในโดนครอบด้วยกล่องกระดาษนี่ครับสามารถใช้งานได้จริงใช่ไหมครับ
ใช่
สนุกมากๆเลยพี่ปื้มเขาอยากได้ครับเพื่อนๆอย่าลืมแยกขยะแบบพี่ปื้มนะครับเวลาไปทิ้งเนาะทิ้งขยะให้ลงถังโลกเราจะน่าอยู่ขึ้นบ้านเราจะสะอาดขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่
สำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ